I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม คลิปนี้จะลงตอนช่วงกลางวันเนาะแต่ตอนเย็นเราจะไปปล้นบ้านกันนะครับ ก็เมื่อ คลิปที่แล้วเราไปที่ ป่าหนองน้ำกับห้วยน้ำเอ้ยห้วยป่ามานะครับ ไปครั้งแรกมันจะเรียกชื่อผิดนิดนึงนะ เดี๋ยวถ้าเราไปบ่อยๆเราน่าจะคุ้นชินนะครับ ก็ได้ ตอไม้นะหรือไม้แอดเนี่ยมา50กว่าอันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่อยตรงนี้ไม่ใช่นะ เอาไป เลื่อยนะครับ เพื่อทำไม้แอดนะ รู้สึกว่า ไม้แอดเนี่ย ต่อไม้5อันนะจะได้ไม้แอด1แผ่นนะครับ โหดมากทุกคนแล้วกว่าผมจะได้ ไม้แอด40อันนะ เพื่อทำการอัปเกรด ที่เก็บของอะ ผมต้องไปอีกกี่รอบ <laughs> โหดจังเลยอะ แล้วไหนจะต้อง ทำถิ่นฐานอีกนะ คลิปที่แล้วเห็นพี่แลมโบ้บอกว่าให้ไป ทำหอกระจายหอสังเกตการณ์ก่อนนะครับ ก็คือซ่อมไอ้พวก หอสังเกตการณ์ข้างๆอะที่มันมีจานดาวเทียมก่อนนะแล้วค่อยทำถิ่นฐานก็โอเคนะ เราก็ต้องไปหาหลอดก่อนนะครับ กับ สายทองแดง ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีกี่อันนะ เดี๋ยวต้องไปค้นไอ้ที่ผมแคปเก็บไว้ก่อนนะ ว่าแต่ที่ผมหิ้วมานี่คืออะไรทุกคน มีใครตอบได้ไหมครับ จะได้รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ย่อยป่ะ เนี่ย <laughs> แล้วกว่าจะได้มันมาก็คือทรหดมากนะครับ เพราะว่าต้องสู้กับซอมบี้ฝูงใหญ่เลยอะ แล้วเราไปแบบไม่พร้อมทุกคน ไม่ตายก็ดีเท่าไหร่แล้วนะ ได้เมล็ดข้าวโพดมา19 เมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เพราะว่า เราจะเอาไว้ใช้ในงานแฟร์ที่จะมาในวันที่ 15 นี้นะ อีก 10 วันเองทุกคน เตรียมอาวุธกันไว้ให้พร้อมนะครับ ส่วนผมเดี๋ยวจะไปที่บังเกอร์อัลฟาด้วย แล้วก็จะไปที่ สถานีตำรวจด้วยนะครับ เพื่อไปหาปืน รวมทั้งจะเอาการ์ดสี การ์ด B การ์ด A แล้วก็การ์ด B นะ ไปเปิดที่ ห้องทดลองท่าเรือด้วยนะ เพื่อที่เราจะไปเอาอาวุธมาเตรียมไว้นะครับ ว่าแต่ไอ้เครื่องเทศนี่ทำยังไงอะ เห็นมันเขียนว่า เราควรเอาไปปลูกไง แต่ผมเอาไปปลูกในที่ปลูกแครอทแล้วอ่ะมันไม่ขึ้น มันใช้ไม่ได้นะครับ อย่าบอกนะว่าเราต้องค้าไปอันที่มันเป็นที่ปลูกของมันโดยเฉพาะป่ะ ไอ้ที่มันเป็นชั้นๆน่ะ ถูกไหม ใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คุยกับใครเนี่ยผมเนี่ย <laughs> ใครเข้าใจใครทราบก็มาพิมพ์บอกหน่อยนะ มือใหม่ครับ ผมเป็นมือใหม่นะสำหรับเกมนี้ <laughs> มือใหม่ที่เล่นมาปีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็วันที่18อย่าลืมเตือนกันนะทุกคน ของมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวไว้ วันที่10กว่าๆจะรีวิวของนิดนึงก่อนที่จะแจกนะครับ แจก3รางวัลนะ เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมาก แต่แค่อยากแจกเฉยๆ เพราะว่ามันครบปีหนึ่งสำหรับช่องนี้พอดีนะครับ อยู่กันมานานเหมือนกันนะพวกเรา <laughs> ไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำช่องมาได้นานขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ไหนกันก่อนดีนะ มี2ที่นะตอนนี้ที่ผมคิดว่าจะไปก็คือจะไปที่ ปั๊มน้ำมันนะครับ เพื่อไปปั่นสล็อต ใช่ เอ้ยไม่ใช่ปั่นสล็อต ไปเอาของที่โซน VIP แล้วก็เอาอาวุธด้วยนะ กับอีกที่หนึ่งก็คือ ตามหาฝาขวดที่ถูกขโมยไปนะครับ แต่ถ้ามีอีเวนต์มอเตอร์ไซค์มาก่อนผมก็จะไปก่อนนะ เพราะว่าผมจะไปเอาน้ำมัน จริงๆก็ไปเอาที่ถิ่นฐานได้แหละ แต่ว่า เราก็อยาก ได้ของใหม่ไง แบบแยกใครแยกมันน่ะ น้ำมันตรงนั้นก็เอาไว้ใช้ที่ถิ่นฐาน เพราะว่า ถิ่นฐานมันต้องใช้น้ำมันเนาะ ในการปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ก็ถ้าเราเก็บน้ำมันได้เยอะเมื่อไหร่เราก็จะแบ่งไว้อีก2ส่วนก็คือใช้กับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการเดินทางทั่วไปด้วย แล้วก็ใช้กับรถ ATV ด้วย แต่รถ ATV เนี่ยจะเติมนะครับ หมายถึงว่า จะเอามาเติมจนกว่ามันจะเต็มอ่ะ แล้วเราค่อยขับไปที่ จุด2จุดนะครับ คือเราต้องเตรียมของไว้ให้พร้อมเพื่อที่จะ เก็บMy Ad โดยเฉพาะนะ แล้วก็ต้องพกพลั่วไปขุดอะไรสักอย่างตรงนั้นด้วยนะครับ อีเตอร์ด้วยนะ แสดงว่าชุดที่เราต้องเอาไปขุดไอ้แร่นั้นน่ะ ต้องเป็นชุดกันรังสีปะ เพราะว่ามันมีควันขึ้นมาใช่ไหมครับ มีใครอธิบายได้ไหมณจุดๆนี้นะครับ เดี๋ยว เหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่าง ผมลืมขวดน้ำมัน ขวดน้ำเปล่าเอ้ยไม่ใช่แกลลอนน้ำมันเปล่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้าเกมมาเนี่ยนะ มันมีอีเวนต์เนี่ยครับ ที่เก็บของเก่า ไม่ได้ไปนานใช่ไหม คือผมจะไปเอาน้ำมันไงแต่ถ้าเจออีเวนท์ที่เราต้องไปช่วยเหลือไอ้คนนั้นอะไอ้ผู้รอดชีวิตอะนักจู่โจมมันนะ ผมจะไม่ไปช่วยมันนะครับผมจะปล่อยให้มันตายอยู่งั้นแหละ สู้ไม่ไหวครับเสียดายปืนด้วยไป let's go to อีเวนท์ที่เก็บของเก่านะครับ เป็นแบบไหนกันเนาะ นะครับเปิดมาเจอนักจู่โจมแบบนี้มีอยู่2อย่างครับ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะ ก็คือไปเอาเครื่องยนต์ขึ้นสนิมนะมาให้มันนะครับแล้วเราก็จะสามารถเปิดหีบตรงนี้ได้นะ แต่จริงๆถามว่าเราจำเป็นต้องมาที่เก็บของเก่าไหมไม่จำเป็นแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าเราได้ของทุกอย่างที่ใช้ในการขับรถ ATV เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ที่มาก็คือมาหาน้ำมันเฉยๆ เดี๋ยวนะทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะเฮ้ยปกติมันไม่มีซอมบี้เยอะขนาดนี้ มีซอมบี้คลานออกมาจากรถด้วยเหรอจำไม่ได้แล้วนะ ด้วยความมา ไม่ได้มานานอะ เดี๋ยวนะอ๋อ ใช่ ผมจำได้แล้วทุกคนก็คือ ถ้าเป็นอีเวนท์ที่เก็บของเก่าใน part นี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเวลาเราเปิด รถนะเปิดหีบรถเปิดกล่องรถเปิดประตูรถเปิดหลังรถอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีเสียงไซเรนดังขึ้นนะครับอุ้ยได้น้ำมันมา3แกลลอน พอเสียงดังขึ้นเนี่ยมันก็จะมีซอมบี้ออกมานะผมลืมไปไม่ได้มานานจริงๆนะ เมื่อกี้ผมฟันอะไรวะ แต่ มาเอาน้ำมันแต่ก็ได้เปลืองกล่องพยาบาลแล้วก็อาวุธนะครับ เผื่อใครคิดถึงอีเวนต์นี้นะหรือใครที่ยังทำรถมอเตอร์ไซค์ไม่ถึงเลเวล40นะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะ แต่บอกเลยว่า เดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบังคับให้คุณมาที่นี่เองแหละนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่นี่มันมีทั้งสมุดนะครับสมุดรถที่เราสามารถเอาไปให้ช่างยนต์ได้แล้วก็มันจะเพิ่ม เลเวลของรถมอเตอร์ไซค์ของเราได้นะครับ รวมทั้งก็ มีพวกเฟืองนะ น้ำมันนะครับไส้กรอง แบตเตอรี่ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยยังไงคุณก็ต้องมาครับเชื่อผมสิ อุ๊ยเอ้าอ๋อลืมไปเลยว่าถ้า ไซเรนมันดังมันก็จะเรียกซอมบี้มานะ เอาปืนไปกินเลย เนี่ยแล้ว มันจะมีแบบนี้ครับ ตอนที่เรายก เครื่องยนต์ไปให้ที่ไอ้นักจู่โจมนะ เราต้องจัดการซอมบี้ให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะไปถึงจุดนี้ได้อะซึ่งซอมบี้มันจะมาประมาณ 3-4 wave นะถ้าจะไม่ผิด 3 wave มั้ง บาง wave มันก็จะมีไอ้เจ้ายักษ์อ้วนฉุตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปืนลูกซองเลยอะ ไหนๆก็พกมาแล้วนะ โอเคมา เดี๋ยวดูนะทุกคนพอเรายกปุ๊บมันจะมีซอมบี้วิ่งมาครับให้ดูที่เรดาร์ไว้นะถ้าสมมุติสีแดงมาเมื่อไหร่เราให้เราวางนะครับแล้วเราค่อยยิงมันไม่งั้นเรากว่าเราจะกดวางได้เราโดนมันตบไปก่อนแล้วนะ ปืนลูกซองแล้วกัน ถึงแม้ว่าจะยิงเข้าไม่มากนะครับ ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวก็อีเวนต์หมดไปหรือยังไม่แน่ใจอะ คือตอนเนี้ย แต้มฤดูกาลผมมันเต็มแล้วไงแต่ว่าไอ้ Infinity เราสามารถเก็บได้เรื่อยๆใช่ไหม กำลังคิดอยู่ว่าจะไปตอนนี้เลยดีไหมหรือว่ารอให้มันรี ฤดูกาลก่อนนะครับ ถามว่าจะเติมไหมก็ยังไม่เติมนะ นี่ล่าสุดวันนี้ครับทุกคน ไอ้ ขายของจำกัดอะ มันมีหุ่นโชว์มาขายอีกแล้วอะ คือผมได้แล้วไง แต่รู้สึกว่าเราจะสามารถตั้งได้2หรือ4อันนะ ไอ้ตุ๊กตาโชว์ครับที่ใส่ชุดอะ ผมรู้สึกว่ามันได้แค่โชว์จริงๆอะ ผมก็เลยไม่ซื้อนะ บาร์น้ำผมก็ไม่ซื้อเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าบาร์น้ำมันเก็บได้แค่พวกเครื่องดื่มไงแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้อะสังเกตไหม ผมไม่ได้ใช้เหล้าเท่าไหร่นะเหล้าเอาไว้ ทำอาหารเฉยๆใช่ไหมครับแล้วก็เบียร์ผมก็ไม่ค่อยได้เก็บนะ ส่วนชาผมก็ไม่ได้เก็บเหมือนกัน ชานี่เก็บน้อยมากอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สรุปก็คือไม่ซื้อบาร์นะครับถึงแม้ว่ามันจะสวยมากเลยนะ มันน่าเอามาแต่งบ้านเหมือนกันแต่ว่าราคามันตั้ง400กว่าบาทแต่ทุกคนมันแพงเกินนะ ยกเว้นไอ้แบบ ตู้ยาแบบนี้น่าเก็บนะครับ น่าเก็บมาซื้อที่เขาเรียกว่าอะไรนะน่าซื้อ หรือไม่ก็ ตู้แดงที่ใช้เก็บน้ำมันก็น่าซื้อเหมือนกันนะครับต้องรอดูก่อนว่า มันจะมีมาขายไหมนะ เราก็อยากเติมไง <laughs> เพื่อที่เอา VIP ตอนนี้ผมอยู่ VIP 5 แล้วเราก็สามารถซ่อมแซมได้แล้วอะถ้าเราเติมทีละ19 บาทมันก็จะซ่อมได้7วันนะ เราก็ใช้ปืนให้มันเหลือสัก 2-3 ขีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปืนที่มันหายากๆอะ แต่ล่าสุดผมพกปืนพกไปอันนึงไงขี้เกียจกลับบ้านก็เลยเอาปืนพกซ่อมซะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ล่าสุดนะล่าสุดวันนี้ก็คือเอา ปืนเจาะเกราะนะครับไปทำการซ่อมแซมนะ ซึ่งมันใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซม1วันนะครับว่าแต่ เราต้องเติม VIP ถึงไหนอะครับถึงจะสามารถซ่อมได้ในระยะเวลาครึ่งวันนะ มีใครไปถึง VIP 10 แล้วบ้างไหมครับรบกวนหน่อยนะ บอกผมหน่อยว่าเราต้องเติมถึง VIP เท่าไหร่นะครับ แสดงว่า เห็นเขาว่ากันว่านะ คนที่เติมถึง VIP 10 ได้เนี่ยแสดงว่าเติมไปแล้ว10,000 กว่าบาทนะครับแสดงว่าตอนนี้ผม VIP 5 ผมเติมไป 5,000 กว่าแล้วใช่ไหม โอ้แรงเหมือนกันนะ แต่ยังสู้เกม ROV ไม่ได้นะครับ ก็กำลังตัดสินใจว่ากำลังจะโหลดเกม ROV กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง แต่คงไม่เติมแล้วอะ ต่อให้จะมี skin ดีอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เติมแล้วนะครับ ตอนนี้มันเล่นถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้เข้าไปเล่นนานมาก แล้วก็ไม่ได้รับเพื่อนด้วยนะสำหรับเกม ROV นะครับ คือว่าจะเล่นแค่โหมดฮุกอย่างเดียวอะโหมดที่เราเล่นประจำเดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ confirm อะไรสำหรับเกมนั้นนะครับ นี่ คือถ้าเกิดเสียงดังมันจะมีซอมบี้มาตลอดนะ อันนี้ก็คือกลับมาเล่นให้ทุกคนได้ดูแล้วกันถือว่า ไม่ได้มานานไง เผื่อใครยังไม่เคยมานะหรือ ตอนนี้ใครยัง เก็บเลเวลของรถมอเตอร์ไซค์ไม่ถึง40บ้างไหมครับมีใครไหมมีใครในที่นี้ ยังเก็บแต้ม ยังเก็บเลเวลมอเตอร์ไซค์ไม่ถึง40ไหมครับ พยายามเอาของไปให้ ช่างยนต์ที่ปั๊มน้ำมันนะ หลังเขาจะอยู่ตรงหลัง เขาจะอยู่ตรง กาลาดนะครับ ตรงโรงรถหลัง ที่ปั่นสล็อตอะนะ ถ้าอยากจะให้แต้มมันขึ้นไวก็หาพวกสมุดรถนะครับ หรือไม่ก็ ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นะไปให้เขาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เก็บไอเนี่ย ไอเครื่องยนต์เครื่องสนิมเนี่ยไปให้เขาก็ได้นะวันละครั้งนะครับ แต้มมันก็จะขึ้นไวหน่อย skin รถมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็คือ skin level 5นะ VIP 5ครับ มาต่ออีกรอบหนึ่งนะหลังจากที่เราไปที่เก็บของเก่านะครับรอบนี้ อันนี้ต้องให้มันจัดการกันเองก่อนนะ ต้องใช้ปืนโอเค ต้องให้มันจัดการกันเองก่อนแล้วเราค่อยยิงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทั้ง5ตัวมันจะมายิงเราไง5หรือ4วะ4ตัวมั้ง เดี๋ยวเรายืนดูเหตุการณ์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเรารอให้มันเหลือแค่2ตัวเราค่อยจัดการมัน โอ้ยยิงกระจายเลยวะ ตัวนี้ใช้ปืนลูกซอง อีกตัวนึงใช้ปืนอะไรอะ AK เรียบร้อยเรียบร้อยครับทุกคนแค่นี้เองเห็นปะ จะได้ของดีไหมนะ อยากได้ skin กระเป๋าก็ได้นะ เสื้อผ้าก็ดี <laughs> อะไรก็ได้ แพ็คไร้ฤดูกาล จะได้รองเท้ามาอันหนึ่งครับ ไม่ได้อะไรเพิ่ม <laughs> โลภมากบักลาบหาย ไม่ได้เลยนะรอบนี้ กระป๋องสีเหลืองทุกคนที่บ้านมี 40 กระป๋องแล้ว สีเหลืองเนี่ย 40 กว่าแล้วด้วยมั้ง สีขาวก็เยอะนะครับ สีขาวได้มาจากการปล้นบ้านนะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราค่อยลักน้ำมันครับใส่มอเตอร์ไซค์ของเรา ส่วนใครที่แบบว่าพี่ทำไมพลังงานผมหมดไวจังเลยผมไปได้ไม่กี่ที่เองอะ ก็วิธีง่ายๆนะ สำหรับคนที่แบบ ไม่อยากใช้น้ำมัน มอเตอร์ไซค์นะก็คือรอหมอพลังจิตมานะครับที่บ้านแล้วเราก็คุยกับเขานะ ให้เลือก ต้นหญ้านะครับ เลือกบัฟต้นหญ้านะมันจะฟื้นคืนพลังงานมาจนเต็มแม็กเลยอะ เราก็จะสามารถ เดินทางในแมปได้เพิ่มขึ้นอีกพักใหญ่เลยนะ โอ้โหสีเขียวเลยตั้ง5กระป๋อง คือเก็บไว้ก่อนครับเตรียมไว้ รอฉี่ใส่ล้อรถก่อนนะ จะได้รู้ว่านี่คือล้อรถของเรา <laughs> ใช้วิธีเดียวกับน้องหมานะครับ ตอนนี้ชิ้นส่วนผมได้4เองอะ ต้องไปไล่เก็บ ชิ้นส่วน แผนที่อีกนะ มันเหลือกี่วันนะ 3-4 วันน่าจะทันแหละ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บกันใหม่ ก็ยังไงเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกรอบนะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะไป ปล้นบ้านกันครับดูซิว่าเราจะได้บ้านแบบไหนนะ ส่วน น้องที่ขอมาว่าพี่ช่วยสอนทำคลิปเก็บของตามแมปหน่อยนะ ว่าเราควรจะเก็บอะไรมาดีนะครับ นั้นขอเกริ่นไว้อย่างนี้เลยนะว่า ต้องถามตัวเราก่อนว่าณตอนนั้นนะเราอยากได้อะไร เราอยากจะทำอะไรก่อนนะ ให้เลือกเก็บอย่างนั้นก่อนครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่ ผมอยากได้ถ่านผมเน้นเก็บไม้อย่างเดียวเลย นะของบางอย่างอะ เก็บได้นะครับแต่ไอ้พวกรีไซเคิลไม่ต้องเก็บก็ได้นะ ย่อยให้หมดก่อนแล้วค่อยเก็บดีกว่าอย่างพวกโทรศัพท์USB นะครับ โทรศัพท์ USB เก็บได้กล้องเก็บได้แต่พวกไฟฉาย พวก กุญแจอะไรพวกนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ ยกเว้นแต่ว่าเรากำลังจะหาพลาสติกอยู่นะครับ แต่เข้าใจได้นะว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยยังไม่มีกระเป๋าดำใช่ไหมมันต้อง วิ่งออกนอกแบบหลายๆรอบหน่อยอะดังนั้นเนี่ย การที่เราจะ เก็บของแต่ละครั้งเนี่ยมันได้น้อยเนอะต่อรอบ ก็พยายาม เก็บเลเวลเยอะๆนะครับแล้วก็ craft กระเป๋าเลเวล2ให้ได้ก่อนนะแล้วรออีเวนต์เสบียงนะครับเพราะว่าอีเวนต์เสบียงเนี่ยเวลาเราจัดการซอมบี้ได้ครบ 1,500 แต้มนะ มันน่าจะรวมสัตว์ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราก็จะมีโอกาสลุ้นกระเป๋าดำนะ ซึ่งพอเราได้กระเป๋าดำมาเนี่ยบอกเลยว่า เก็บของใน map ฟินมากนะครับ สู้ๆแล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวจะทำคลิปให้แล้วกันนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะครับก็ทยอยทยอยทำให้เพราะว่ามีคนขอมาหลายคลิปเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้ทำให้คลิปให้ได้ดูกันแหละ เพราะว่าตอนนี้เราก็ภาระ ในส่วนของการตามหาชิ้นส่วนประกอบรถ ATV เนี่ยมันน้อยแล้วนะมันไม่มีแล้วไง ทีนี้ก็ภาระต่อไปนะครับ หรือจุดมุ่งหมายต่อไปก็คือไปซ่อมไอ หอกระจายสัญญาณนะที่มันมีจานดาวเทียมตรง หอสังเกตการฝั่งตะวันตกนะ ต้องหาเหล็กเส้นแล้วก็ลวดทองแดงก่อนนะครับซึ่งผมว่าต้องทำถิ่นฐาน ก่อนนะถึงจะทำได้นะ หรือไม่ก็ต้องไปเปิดกล่อง ถิ่นฐานที่ศูนย์ขนส่งอะ ค่อยๆทำกันไปครับทุกคน ผมก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆแหละรอหลายๆคนที่กำลังจะตามมาด้วยนะ ก็ขอให้ได้รถได้เรือนะครับกันไวๆแล้วกันนะครับสู้ๆนะ เราผ่านจุดนั้นมาแล้วเราเข้าใจว่าทำไม มันทำยากมากนะของหายากจริงๆนะครับ ก็ก่อนจะจบคลิปนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับใครชอบเกมนี้อย่าลืมนะช่วยกันหน่อยนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ รีบมาตอบให้กับทุกคนนะครับผม ส่วนข้อความไหนที่ผมยังไม่ได้ตอบเนี่ยมันมีอยู่2อย่างนะก็คือAI มันกรองข้อความแล้วมันรู้สึกว่า มันอันตรายนะครับ AI มันก็ ไม่ให้มันทำให้ผมไม่มองเห็นข้อความนะ มันมีแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็บางอันก็หมักไว้เดี๋ยวจะมาตอบนะครับทุกคนก็คลิปนี้ เท่านี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
โทษเกมทำไม เกมมันไม่ได้ผิดทำไมเวลามีคนทำผิดชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไมมันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม